สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันกับมุกอีกแล้วนะคะ กับช่องของ Mook Berry Channel ค่ะ ใครที่กำลังมีปัญหาฝ้ากระจุดดำกวนใจ ใช้สูตรไหนไม่ดีขึ้นไม่เห็นผล หรือว่าใช้ครีมตัวไหนไม่เห็นผล วันนี้มุกก็มีครีมตัวหนึ่งที่จะมาแนะนำค่ะ ซึ่งตัวนี้ราคาไม่แพงค่ะทุกคน หาซื้อง่าย และที่สำคัญเลยเคลียร์ปัญหาได้ตรงจุดมากๆเลยค่ะ และครีมที่มุกจะมาแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็คือ Solution Innovative Cosmetic Melasma Clear Extra ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลผิวหน้าแล้วก็ช่วยลดฝ้าแดดจุดด่างดำแล้วก็รอยสิวให้จางลงนะคะ แล้วก็ช่วยปรับผิวให้กระจ่างใสยิ่งขึ้นด้วยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะเขาเป็นผลิตภัณฑ์ทาฝ้า ทรี in วัน ค่ะทุกคน ที่ช่วยลดปัญหาฝ้าแดดนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันฝ้าที่จะเกิดใหม่ด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยลดรอยสิวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเขาเป็นครีมที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะทุกคน เมื่อเราใช้ประมาณ เจ็ด วันเราจะรู้สึกได้เลยค่ะว่าฝ้ากระจุดดำแลดูจางลง แล้วก็ผิวก็กระจ่างใสยิ่งขึ้นค่ะ รอยสิวรอยดำต่างๆ ก็จางลงค่ะทุกคน สารสกัดของเขาสกัดจากต้นอ่อนของถั่วนะคะ แล้วก็สกัดจากกิฟเซตเมล็ดองุ่นจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ซึ่งสุดยอดมากเลยนะคะทุกคนสำหรับใครที่เข้าไปในเซเว่นจะคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เขาขายมานานแล้วนะคะ แล้วก็ขายดีมากเลยค่ะ แล้วก็ใช้ดีมากอีกตัวหนึ่งเลยค่ะทุกคน สำหรับซองนี้นะคะ ราคาซองอยู่ที่ซองละ สี่สิบเก้า บาทค่ะ มีขายที่เซเว่นค่ะ และที่คุ้มมากๆเลยนะคะ เขาเพิ่มปริมาณเข้าไปอีกถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะทุกคน แล้วก็ใช้ได้นานมากขึ้นถึง สี่ วันเลยนะคะ ซึ่งคุ้มมากๆเลยค่ะ ส่วนเนื้อครีมของเขานะคะ เนื้อครีมของเขาก็เป็นสีขาวค่ะทุกคน นี่นะคะ ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ เมื่อเราเกลี่ยนะคะ ก็เกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวของเราได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะให้กับผิวของเรานะคะ ทุกคน ดูค่ะ และวันนี้นะคะ มุกก็จะมาบอกเคล็ดลับว่าใช้ครีมทาฝ้ายังไงให้เห็นผลเร็ว แล้วก็ให้ใช้ได้นาน แล้วก็ใช้คุ้มที่สุดนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมตัวแรกที่เราจะใช้ในสูตรนี้ก็คือ Solution Melasma ค่ะ เราก็จะใช้ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ หรือกะปริมาณได้ตามต้องการเลยนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปก็ให้เราใช้ Baby Oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือน้ำมันมะกอกหรือว่าน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ สำหรับ Baby Oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น เขาก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวของเราค่ะ แล้วก็เขามีวิตามิน อี ที่สูงมากเลยนะคะ ที่ช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสยิ่งขึ้น และก็ช่วยทำให้ฝ้ากระจุดดำแลดูจางลงได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในสูตรนี้เราจะใช้ Baby Oil หรือว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายนะคะ ก็ให้เราใช้น้ำมะนาวค่ะ ถ้าใครที่มีวิตามินซีก็ใช้เป็นวิตามินซีได้นะคะ ใครที่แพ้น้ำมะนาวก็ใช้เป็นวิตามินซีได้เลยค่ะ จะใช้เป็นวิตามินซีที่เป็นแบบเซรั่มหรือว่าที่เป็นแบบเม็ดก็ได้นะคะ ถ้าเป็นแบบเม็ดก็บดให้ละเอียดก่อนค่ะ แล้วค่อยนำมาผสมนะคะ สำหรับน้ำมะนาวเขาก็จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวค่ะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวขาวกระจ่างใสยิ่งขึ้น และก็ช่วยลดฝ้ากระจุดดำได้อย่างดีเลยนะคะ เมื่อเรานำมาผสมกับครีมทาฝ้าก็จะทำให้เห็นผลได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะทุกคน ในสูตรนี้เราจะใช้น้ำมะนาวครึ่งถึงหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ถ้าเราทำไม่หมดก็เก็บไว้ในตู้เย็น เก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้ค่ะ ถ้าเราผสมวิตามินซี เราจะเก็บตามอุณหภูมิห้องก็ได้นะคะ ก็จะเก็บไว้ใช้ได้นานหลายวันเลยค่ะ ส่วนถ้าเราผสมน้ำมะนาวก็ให้เก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ เพราะว่าน้ำมะนาวเขาจะทำให้ขึ้นราได้ง่ายค่ะ สำหรับขั้นตอนที่การใช้สูตรนี้นะคะ ก็ให้เราใช้สูตรนี้ทาบำรุงผิวหน้าของเราช่วงก่อนนอนได้เลยค่ะ ทาทิ้งไว้ตลอดทั้งคืน ตื่นเช้ามาค่อยล้างออกครั้งเดียวเลยนะคะ สูตรนี้ก็สามารถที่จะทาได้ทุกวันค่ะ ส่วนใครที่ไม่ผสมน้ำมะนาวผสมวิตามินซีแทน ก็สามารถที่จะทาในช่วงเช้าได้เลยนะคะ ก็ไปทดลองทำกันดูได้นะคะ สำหรับโซลูชันเมลาสมาตัวนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองต้องลองแล้วค่ะทุกคน เพราะตัวนี้เขาใช้ดีมากเลยนะคะ แล้วก็เห็นผลไวมากๆเลยค่ะ แล้วก็ใช้คุ้มมากๆเลยนะคะ ต้องจัดแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้ามุกมีเคล็ดลับอะไรดีๆ หรือว่ามีผลิตภัณฑ์ตัวไหนดีๆ มุกก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆอีกนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวก่อนแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ